สวัสดีค่ะ Mama Pazap มาแล้วค่ะ อีแม่พาแซ่บมาแล้วมื้อนี้สิมารีวิวลิปลอกสุรีย์พรนะจ๊ะ สั่งตั้งแต่วันที่31มกราคม เพิ่งจะได้นะคะ เพิ่งจะได้ เขาบอกว่าได้ลิปสติก3แท่งแล้วก็ได้อั่งเปาทุกซองทุกกล่อง
มาทำอะไร
จะรีวิวค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แกะนะคะ ค่ะ
มาทำอะไร
รีวิวลิปลอกค่ะลูก แล้วก็มาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะมีอั่งเปาจริงหรือเปล่า
มากันนะ
ว่าจะมีอั่งเปาหรือเปล่า กรีดเลย จะได้เท่าไหร่อั่งเปากรีดกรีด ลุ้นไปพร้อมๆกัน ชึบ เดี๋ยวค่ะ จัดมินอย่าทำค่ะ ชึบ นี่ อั่งเปาซองสีแดง ลิปลอกสุรีย์พรของมินิอายจัง เดี๋ยวนะคะ จัดมิน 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 อย่ากวนค่ะ อย่ากวนค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะให้จัดมินไปทาอยู่นะคะ อย่าพึ่งค่ะ รีวิวเสร็จก่อนนะคะ อันนี้ได้สีชมพู ให้จัดมิน โอ้ย จะเป็นอยากได้แห้งเนาะ อันนี้สีหยัง สีแดง สีแดง โอ้ย อันนี้สีส้ม คะสีให้ด้วยน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะ ลูกกับแอล เดี๋ยวนะคะ
มา
นี่ได้3แท่ง นี่3กล่องมันมีเท่าไหร่ เดี๋ยวลูกไม่ต้องปีนค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้จัดมินนะคะ อันนี้จะแกะให้จัดมินดู อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ รอก่อนค่ะ ก็จะเป็นอยากได้เนาะลูกตัวเดียว599 บาทพร้อมอั่งเปานี่ซองอั่งเปา อุ้ย เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ อั่งเปา ตึ๊บตึ๊บ นี่ เด็กเล่นไม่ได้นะคะ อ่ะค่ะ ถือไว้ก่อน อุ้ย ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ ลุ้น ว้าย <laughs> 500 บาท โอ้ย ซื้อลิปลอก599ได้อั่งเปาอีก500 บาท โอ้ย เป็นแต่สั่งน้ำอยู่ตัวละเนาะจั่งซี้เนาะ หูจั่งซี้สั่ง2กล่องเนาะ <laughs> โอ้ย นึกว่าเพิ่นสิให้อันเล่นๆหรือเปล่า โกหกหรือเปล่า ตั๋วกันบ่ยาย อันน้องอันอายนี่ มินิอายตันจัง คนหนองบัวลำภู คนอุดรเฮานี่ไหมคะ ลิปลอกสุรีย์พร ลองสั่งเบิ่งกันนะ ซั่น ทาแล้วทาอีกเนาะ อ้าว หมู่บ้านทั้งก็เว้าว่า บ่แม่นตั๋วหรอบ่น้อ คนดังขนาดนี้สิกล้าตั๋วกันอยู่บ่
มา ตาบาไก่
สิกล้าตั๋วกันอยู่บ่ มึงตั๋วนี่สินำฮอดเรือนเด้อ599นี่วะ เดี๋ยวสิลองทาเบิ่งนะคะ เอ้าทานี้ดีกว่าที่จัสมินทำ เดี๋ยว ลองรีวิว เขาบอกว่าถ้าเราก็ลอกลอกลอก ถ้าทินอย่าออกไกลนะคะ กระจกกันบ่ถนัด ใครออกให้แก้วนะคะ เลิกกันเลย ทิ้งไว้แล้วค่อยลอก โอ้ย เนี่ยค่ะ ไม่ออก หนูไปทาแขนเหรอคะ มามามา
นี่ก็มันเป็นได้นะ
เอาไปทาแขนเจ้าของลูกก็เลย
มามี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 
อุ้ย เบิ่งจัดมิ่นทา ว้าย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น เดี๋ยวเขาจะให้จะลอกแล้ว เดี๋ยวจะลอกให้ชมนะคะว่าจะเป็นสีประมาณไหน
อ๋อแน่นอน
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะลอก ต้องทิ้งไว้ขนาดไหนเนาะ ลืมอ่านเบิ่งวิธีใส่
มาม่าบอกแน่นอนมาม่าบอก
สายตาไกลเหรอ โอ้ย ของลูกก็อันนี้ไงคะ ไปไหนแล้ว อ๋อนี่ค่ะ เอาไปค่ะ
แม่กากาไหมแม่กาไหม
เดี๋ยวแม่จะทายอยู่ค่ะ อย่าเฝ้า <laughs> นี่
แม่ไม่ได้บอกด้วย
<laughs> ลูกทายเป็นตาย้านโทษ เอาไว้จักนาทีเนาะนี่ อุ้ย ดีใจแห้งอั่งเปา500 บาท ขอบคุณค่ะนะคะ น้องอาย มินิอายตันจัง กดติดตามเพิ่นแตะโดนและละพวกนี้ แต่หังครั้งแรกเด้นี่สิซื้ออัน ของน้ำเพิ่น มักเพิ่นเว้าเพิ่นจา ลิปลอกได้สีติดทนนาน โอ้ย สายตายาวอ่านบ่ออก ทาไว้เท่าใดนี่จังลอกออก แล้วแม่นสิได้ไปเปิดคลิปเบิ่งแล้วว่าเขาลอกจั่งใดลอก อ๋อ นี่ลอกแล้ว ถ้าบางโพด ลอกก็ออก อ๋อ นี่ ต้องทาหลายก็นี่แล้วก็อันค่อยๆลอก
มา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 
เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวเนี่ยลอกออก มันสิลอกสำเร็จแล้วนี่ ต้องทาหลายๆแล้วก็ค่อยๆลอก มันสิออกมาเห็นแผ่น อันนี้ทาเนาะบางเกินได้ ลอกออกแล้วสีก็สวยแล้วค่ะ เฮ้ย ของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกเลยเด้นี่ แต่สามีก็ยังบ่ให้หยัง <laughs> เอา โอ้ สีสวยมากๆ สีงามคักอยู่ค่ะ แต่ว่าลอกบ่ทันเป็น ทาซุมื้อก็สิลอกเป็นดอกวะ ทาหนาๆแหน่จักหน่อย เอ้ย Mama พาแซ่บพามาแซ่บลิปสติกนะคะ แซ่บอั่งเปาแซ่บลิปสติก
มาม่ามาม่าเราที่จะดีไหม
โอ้ยหา จ้า 500นี่ก็สิได้กินอาหารทะเลตัวนี้ เอ้ย <laughs> สิได้ซื้ออาหารทะเลมาไว้กินตัวนี้ โอ้ย ขอบคุณมากๆนะคะ
มาม่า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 
นี่ ออกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ออกแล้วก็สีสวยธรรมชาติเด้อ นี่ ถ้าอยากให้มันเข้มกว่านี้ก็ทาไว้หลายๆกว่านี้ เดี๋ยวต้องไปอ่านรายละเอียดก่อน บ่เห็นเหรอ ต้องไปอ่านเบิ่งในรีวิวเพิ่น ตอนเพิ่นลอกโซ่ ว่าลอกจั่งใด
มาดาดีด
โอ้ย
ี
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก <laughs> ได้500 บาท <laughs> พร้อมลิป3แท่ง ลิปลอกสุรีย์พร โอ้ย น่ารักมากมายเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับอั่งเปา ติ้วติ้ว
ได้เดี๋ยวมาม่าด้วย
ติ้วติ้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์
มีเดียวด้วย
กดแชร์ กด Subscribe ให้ในเด้อค่ะ
มาม่าดาบา
ทาค่ะ ทา ทา